ไม่มีไม้เนาะขึ้นขึ้นมาถึงแค่ตรงนี้ ใช่หันตัวขึ้นมาปุ๊บเหมือนถือกล่องเออเหมือนถือกล่องมาตรงนี้โอเคใช่โอเค
ตอนนี้ก็ต้องปิดกันครับ
ใช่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 สมมติถือกล่องมาตรงนี้ใช่ไหมทีนี้อ่ะโอเคทีนี้มันเป็นงี้เนาะทีนี้มันจะเริ่มมีแรงใช่ป่ะตอนที่ลงตรงเนี้ยมันจะเริ่มเก็บแรงได้จากตั้งแต่ตรงเนี้ย ทีเนี้ยถ้าเริ่มเก็บแรงตรงเนี้ยไปอีกทีตรงนี้เลยจบตรงนี้อืมหันหันตัวมาต่อใช่มาจบตรงนี้ที่มันมีแรงตั้งแต่ตรงเนี้ยจะไปถึงลูกอะแรงส่งต่อมาถึงนี่เลย อืมใช่ ต้องส่งแรงต่อตรงนู้น ใช่เหมือนเก็บแรงผ่านลูกไปเลย เป็นอย่างเงี้ยถ้าพี่วันอยากเข้าใจสวิงอะค่ะมันเป็นเหมือนตอนที่เราไม่จับไม้เราต้องเข้าใจก่อนว่าร่างกายจะออกแรงประมาณไหนและทีเนี้ยเวลาจับไม้มันจะได้เอาโมเดลนั้นอะเข้ามา ใช้ตัวไหนที่เราใช้ออกแรงอะเก็บแรงมาให้หมดผ่านลูกไปเลย เอ้ยใช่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 ถ้าอยากให้โดนพื้นก็มือขวาใช่มือขวาแค่เอากดลงกดลงเฉยๆมือขวาผลักลงใช่ถ้าอยากโดนพื้นมือขวาผลักลงเออถ้าถ้าดูง่ายๆดูจากท่าชิปนี่เดี๋ยวหนูทำให้ดู สมมติว่ามันจะมีมันจะมีแบบว่าเหมือนคนที่ชิปแล้วแบบไม่ค่อยส่งไม้อะจะจะเป็นอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนที่เขาชิปแล้วแบบว่า เก็บเข้าอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมันจะเหมือนโดนไม่เต็มตัวเนี้ยใช่แต่ว่าอันเนี้ยภาพต่างกันนิดเดียวเองนะเป็นแบบว่าเหมือนเราออกแรงจากตรงเนี้ยแล้ว ส่งแรงต่อเนี่ยมือแบบผลักต่อมาถึงตรงเนี้ย